สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ เมื่อวานนี้เราอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจแห่งการนมัสการ วันนี้เราจะต่อนะครับ ขอให้เราที่จะเข้าใจ และโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าว่าการนมัสการพระเจ้านั้น เป็นการนมัสการที่เราจะต้อง มุ่งเน้นและโฟกัสอยู่ที่ตัว ของเรากับ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องครับผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่4ข้อที่5และข้อที่6นะครับ อิสยาห์บทที่4ข้อที่5และข้อที่6และพระยาเวห์จะทรงสร้างเมฆสำหรับกลางวัน ทั้งควันและแสงของเปลวเพลิงสำหรับกลางคืน อยู่เหนือทุกแห่งหนของภูเขาซีโยนและเหนือที่ชุมนุมของเมืองนั้น เพราะจะมีกระโจมคลุมเหนือพระสิริทั้งสิ้น และจะเป็นร่มเงาบังแดดในเวลากลางวัน ทั้งเป็นที่ลี้ภัยและที่กำบังจากพายุและห่าฝน โปรดฟังอีกครั้งครับ พระยาเวห์จะทรงสร้างเมฆสำหรับกลางวันทั้งควันและแสงของเปลวเพลิงสำหรับกลางคืน อยู่เหนือทุกแห่งหนของภูเขาซีโยนและเหนือที่ชุมนุมของเมืองนั้น เพราะจะมีกระโจมคลุมเหนือพระสิริทั้งสิ้น และจะเป็นร่มเงาบังแดดเวลากลางวันทั้งเป็นที่ลี้ภัยและที่กำบังจากพายุและห่าฝน พี่น้องครับ ความสัมพันธ์ที่เราจะต้องมีกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการนมัสการพระองค์ และการนมัสการพระเจ้าที่พระองค์เองแสวงหาจากลูกของพระองค์นั้นก็เป็นสิ่งที่ลึกซึ้ง ยิ่งนัก พี่น้องครับ เราทั้งหลายมาหาพระองค์เพื่อที่จะพบและยอมรับพระบารมีและฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง เรามาในฐานะบุตรชายบุตรสาวของพระบิดา พี่น้องครับการนิยามการนมัสการของเราก็ต้องรวมไปถึงความเข้าใจในมิติ ที่ได้เรียนไปแล้วนะครับก็คือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกบัดนี้ พระองค์ กลายเป็นคุณพ่อของเราแล้ว ภายใต้สายพระเนตรของพระองค์ที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ได้ทรงมีพระคุณต่อเรา เราจึงถูกเรียกให้มา แม้เราเองจะมีความอ่อนแอ เราเองต้องก้าวข้ามบาดแผล เราเองต้องก้าวข้ามความเจ็บปวด พี่น้องครับ ความเจ็บปวดนั้นอาจจะเกิดจากพ่อบังเกิดเกล้าที่ไม่สมบูรณ์ในโลกนี้ หรือความเจ็บปวดที่เกิดจากครอบครัวก็ดีความเจ็บปวดจากสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ดี พี่น้องครับเราต้องเรียนรู้ที่จะวางใจพระบิดาอีกครั้งหนึ่ง การทรงเรียกให้เรานมัสการพระเจ้าคือการทรงเรียกให้เรากลับบ้าน เมื่อเรากลับบ้านเราจะพบกับความรัก ที่พระเจ้าพระบิดานั้นเตรียมไว้ให้กับเรา ในการนมัสการพระเจ้านั้นก็เปรียบเสมือนกับการกลับบ้านครับการกลับสู่อ้อมพระทรวงของพระบิดา การกลับสู่ อ้อมกอดแห่งความรักของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้เรากลับมารับความอบอุ่นนี้ ในการนมัสการพระเจ้า เราจะไม่ต้องปกปิด สิ่งใดจากพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว พระองค์ท้าทายเรา ที่จะไม่เพียงแค่ร่วมมือแต่เปลือกนอก และ ทำตามระเบียบ การนมัสการ พี่น้องครับ เรา ปรารถนาที่จะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ไหมครับ โดยที่ไม่ใช่แค่เปลือกนอก แต่เกิดจากข้างในครับ เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้า ตอนนี้จึงกลายเป็นจริงเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเข้ามาสู่การ protection การปกป้องคุ้มภัยที่มาจากพระเจ้า พระเจ้านั้นพระองค์จะทรงเป็นเมฆ ทรงเป็นเสาเมฆ ทรงเป็นเพลิงทรงเป็นเสาเพลิง ในเวลากลางวันพระองค์ก็บังแดด ในเวลากลางคืนพระองค์ก็ปกป้องคุ้มภัย พระวจนะของพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าพระยาเวห์นั้นจะทรงสร้างเมฆสำหรับกลางวัน และก็มีควันเปลวเพลิงสำหรับกลางคืน พระองค์จะเป็นร่มเงาบังแดดในเวลากลางวันและเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่กำบังจากพายุและห่าฝน พี่น้องครับ การนมัสการพระเจ้าเปรียบเสมือนกับการกลับบ้าน การกลับบ้านสู่อ้อมอกอ้อมกอด อันอบอุ่นของพระเจ้า ซึ่งเราสามารถที่จะเทความทุกข์ความบาดเจ็บ บาดแผลความเจ็บปวด และเรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเรียนรู้ที่จะเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เรียนรู้ที่เราจะไม่ต้องปกปิดสิ่งใด จากพระเจ้าแล้วพี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเข้าใจการนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง พระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่12นะครับ พระธรรมโรมบทที่12ข้อ1และข้อที่2โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความกรุณา ของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม พี่น้องครับ เมื่อเราก้าวเข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะขวางกั้นเรา ที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ เราไม่ต้องปกปิดสิ่งใดจากพระองค์อีกแล้ว การนมัสการพระเจ้าของเราจึงเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจากภายในครับ ที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณจากภายในจิตวิญญาณของเรา การนมัสการที่แท้จริงนั้นจะต้องสะท้อนถึงความเข้าใจถึง มุมมองความรู้สึกความปรารถนาอันลึกที่สุดของเรา พระเจ้าของเรานั้น มั่นคงในพระองค์เองอย่างมากครับ และพระองค์มีพันธสัญญารักของพระองค์ กับเรา พันธสัญญารักของพระองค์นั้นเข้มแข็งแข็งแกร่ง จนไม่มีใครอาจจะทำลายได้ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะมีความมั่นใจได้ว่า เราสามารถเปิดเผยทุกอย่างต่อพระเจ้าได้ พี่น้องครับ ผู้ที่จะนมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เราสามารถเปิดเผยทุกอย่างต่อพระเจ้าพระบิดาของเราและเชื่อมั่นในพระองค์อย่างแท้จริงครับ ว่าพระองค์ทรงเข้าใจทรงช่วยได้ คำว่าจิตวิญญาณนั้น ในภาษากรีกใช้คำว่า pneuma ซึ่งเป็นส่วนภายในที่เราจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นครับ และเป็นส่วนที่รับรู้ความรู้สึกภายในที่เราใช้รับรู้ ครุ่นคิดไต่ตอง เป็นส่วนที่รับความรู้สึกและความปรารถนา บางทีอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจิตวิญญาณนี่เองสะท้อนถึงพระฉายของพระเจ้า ซึ่งถูกประทับตาไว้ในตัวของเรามากที่สุด เวลาที่เรานมัสการพระเจ้านมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเป็นเวลาที่เราสะท้อนถึงพระฉายของพระเจ้าออกมา เป็นเวลาที่เราสะท้อนและบอกพระเจ้าถึงความรู้สึกภายใน การครุ่นคิดไต่ตองเกี่ยวกับพระองค์ การที่เราจะ บอกถึงความรู้สึกภายในของเราออกมาว่าเรารักพระองค์ และบอกถึงความปรารถนาภายในของเราออกมาว่าเราอยากจะตอบสนองต่อความรักและพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับ นี่คือ การสะท้อน ถึง จิตวิญญาณของเราออกมาเพื่อที่จะสะท้อน พระฉายของพระเจ้าออกมา อย่าลืมครับว่าพระเจ้าของเราเป็นพระวิญญาณ การนมัสการที่แท้จริงต้องสะท้อนถึงความเข้าใจมุมมองความรู้สึกและความปรารถนาอันลึกที่สุดของเรา ออกมา พระเจ้ามั่นคงในพระองค์เองอย่างมากครับพี่น้อง พันธสัญญารักของพระองค์ก็แข็งแกร่งจนไม่มีผู้ใดอาจทำลายได้ เราจึงสามารถ ที่จะมีความมั่นใจครับที่ จะเปิดเผยทุกอย่างต่อพระเจ้า เราไม่ได้เข้ามา แล้วก็พัวพันกับความสัมพันธ์ที่ผิดปกติ และจะผิดหวังเมื่อเรามีกับมนุษย์ แต่เราเข้ามาเพื่อที่จะพัวพันผูกพัน อยู่กับความสัมพันธ์ที่ พระเจ้า มีกับเราด้วยความรัก เราต้องเข้ามาด้วยท่าทีที่ยอมจำนน และด้วยความไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยม ไว้วางใจ ว่า พระเจ้าพระองค์ไม่ขาดแคลน สิ่งใด พระองค์ปรารถนาชีวิตของเรา พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์เชิญชวนให้เราเข้ามา หาพระองค์ อย่างที่พระองค์อยากให้เราเป็น และ มอบชีวิตของเราไว้อยู่ในความเมตตาและพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับ ผู้นมัสการที่แท้จริงนมัสการจากความอ่อนแอของตัวเองครับ จากความถ่อมใจความรู้สึกว่าตัวเองนั้นแท้จริงแล้วไม่คู่ควรไม่สมควร ที่จะได้รับพระคุณแต่ยังได้อยู่ ความอ่อนแอที่เราได้มีความผิดความบาป และทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่เสมอ และจากความรู้สึกที่รู้ว่าตัวเองนั้นผิด ก็นำมาซึ่งการอภัยโทษ เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะต้องสารภาพบาป พี่น้องครับ เราจะต้องตระหนักถึงความจริงที่ว่า ยิ่งเราเปิดเผยตัวเองต่อพระเจ้ามากเท่าไหร่ ยิ่งเราไว้วางใจในความรักของพระบิดามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเปลี่ยนไปมากเท่านั้น การรับรู้ของเราก็จะเริ่มสอดคล้องกับมุมมองของพระเจ้า การใคร่ครวญของเราเราก็จะ ครุ่นคิดถึงแต่พระองค์ มากกว่าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองและทัศนคติของตัวเอง พี่น้องครับ อารมณ์ความรู้สึกของเราไม่ได้น้อยลงหรือถูกเก็บซ่อนไว้ใต้เสื้อคลุมศาสนา แต่จะถูกปลดปล่อยออกมาครับจะถูกปลดปล่อยออกมาภายใต้สายตาของพระเจ้าที่คอยมองเรา ที่รู้จักเราอย่างใกล้ชิด อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นก็อ่อนโยนลงครับพี่น้อง อารมณ์ความรู้สึก เหล่านั้นก็อ่อนโยนลงด้วยความรักที่พระองค์มีต่อเรา ความปรารถนาของเราก็จะกลายเป็นความปรารถนาของพระเจ้า พี่น้องครับ หลักการตรงนี้ แสดงว่าเมื่อเรายิ่งนมัสการพระเจ้าชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญสุดยอดนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้ ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราก็น่าจะเป็นการที่เราจะมีชีวิตเหมือนพระเยซู และเมื่อเรายิ่งนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง เราก้าวเข้ามาสู่อ้อมกอดของพระองค์ เราก้าวเข้ามาสู่การสำนึกในพระคุณความรักของพระองค์ เราก้าวเข้ามาอยู่ในเรื่องราวที่ ต้องรู้ว่า อะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้า ต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรยอดเยี่ยมอะไรเป็นที่ชอบพระทัย พี่น้องครับนั่นคือกระบวนการการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เมื่อเรานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง กลับคืนสู่บ้านของพระองค์ครับ อาเมน
พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎน้ำ โปรดนำไปถึงกางเขน ให้เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้า ที่พวกผู้หญิงโศกเศร้า ที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษา เมื่อบรรจุในอุโมงค์ อย่าให้ข้าลืมเกสเซ มานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน ให้ข้าเต็มใจ แบกไม้กางเขน ทุกวันจะแบกเดินตาม ให้ข้าร่วมทุกข์กับพระเยซู เพราะพระองค์แบกแทนข้ อย่าให้ข้าลืมเกเสมานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมเกเสมานี อย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึง กางเขน